สวัสดีครับครูโจคนเหล็กครับผมวันนี้ก็ มาเชื่อมกระบวนการฟักคอกับเหล็กบางนะครับเหล็กขนาดแค่ 1.2 มิลนะครับ ก็กระบวนการเชื่อมวันนี้ที่เราใช้ก็คือเชื่อม migmag นะครับผมแต่ใช้ฟักคอนะครับ ใช้ลวดฟักคอครับเพราะว่าแก๊สของเราหมดนะครับ ก็ กระบวนการเชื่อมฟักคอครับผมมันก็จะได้ความง่ายของกระบวนการเชื่อม migmag นะครับผมก็คือ1มีความง่ายนะครับผม ทำงานได้เร็วนะครับตอนขณะเชื่อมนะครับทำงานได้เร็วนะครับแต่นะครับต้องมีแต่นะครับเพราะว่ากระบวนการเชื่อมฟักคอ มันไม่จบงานเหมือนกับการเชื่อมแก๊สนะครับผมถ้าเกิดการเราใช้กระบวนการเชื่อมแม็กแล้วก็ใช้ CO2 ในการเชื่อมเนี่ยถ้าเราเก็บรอยสวยๆเนี่ยก็แทบที่จะเจียน้อยมากหรือว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ต้องเจียเลยแล้วก็สามารถทำสีได้เลยนะครับแต่กระบวนการเชื่อมฟักคอครับผมมันจะมีสแลกนะครับซึ่งสแลกอาจจะไม่ได้สแลกใหญ่ชิ้นใหญ่เหมือนกับ กระบวนการเชื่อมไฟฟ้านะครับแต่ฟักคอครับ ฟักก็จะบางกว่านะครับผมน้อยกว่าแต่จะค่อนข้างเคาะออกได้ยากกว่านะครับ แล้วก็จะมีเขม่ารอยเชื่อมเนี่ยเยอะกว่ากระบวนการเชื่อมที่ใช้แก๊สนะครับผมดังนั้นสุดท้ายกระบวนการเชื่อมฟักคอก็ต้องมีการเจีย เก็บงานนะครับผมแล้วก็ค่อยเอาไปทำสีนะครับผมถ้าไม่เจียเนี่ยก็คืออีกหน่อยปุ๊บถ้าเราพ่นสีทับไปเลยนะครับถ้าสแลกบางๆมันหลุดครับก็จะทำให้ตรงนั้นเกิดสนิมได้ในระยะยาวนะครับ ก็สรุปว่าการเชื่อมฟักคอนะครับเราจะได้1ความรวดเร็วของการเชื่อมนะครับแล้วก็ความง่ายของการเชื่อมเพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ลวดติดชิ้นงานนะครับผมแต่ process ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เร็วกว่าอาจจะเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เร็วกว่าไฟฟ้าเยอะเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ายังต้องมีกระบวนการของการเคาะสแลกนะครับ แล้วก็เจียเก็บทำสีนะครับผม ซึ่งถ้า กระบวนการเชื่อมแก๊ส migmag ทั่วไปเนี่ย ถ้าเชื่อมสวยๆก็สามารถจบเชื่อมปุ๊บแล้วก็ทำสีได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับผู้สนใจในการใช้เครื่อง migmag นะครับผมเดี๋ยวไปดูรูปตอนท้ายนะครับว่า จริงๆแล้วพอเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย จะสามารถ เก็บงานได้เร็วไหมนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างแนวเชื่อมนะครับผมใช้เวลาประมาณ20 นาทีก็สามารถที่จะประกอบ โต๊ะนักเรียนนะครับได้ทั้งหมดประมาณ10 ตัวนะครับผม ก็ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับหมายถึงว่าการตอนเชื่อมสามารถเชื่อมได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เหลือกระบวนการไล่เต็มนะครับผม ก็รอยแนวเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับเหลือกระบวนการไล่เต็มจะสังเกตเห็นว่าก็จะมี1สแลกที่ยังไม่ได้เคาะนะครับผม แล้วก็เราต้องเจีย เพิ่มด้วยนะครับ ซึ่ง ก็จะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับถ้าเทียบกับกระบวนการเชื่อมแม็กโดยใช้แก๊สนะครับผม ก็รอยเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับต้องเจียเก็บรอยเชื่อมนะครับผม ก็เป็นข้อมูลให้ทุกท่านที่สนใจในเครื่อง migmag ครับ ครูโจคนเหล็กครับผม
ก็ขังตัวเองไว้ในห้องเล็กๆเพื่อดับจิตใจที่ร้อนรน แต่ยังบ่พ้นว่าคงมีเรื่องเก่าเรื่องที่เจ้ากับเขาเฮ็ดอ้ายไว้ มันเร็วเกินไปที่ต้องจากแต่ก็อาจเหลือความฮักของคนเคยรู้ ดึงจนรู้ว่าเจ้ายังทิ้งไป ได้แต่เลี้ยวมองเมื่อเจ้า